ปั่นจักรยานนะคะ ริมน้ำ บรรยากาศดีดี วันนี้นะคะ จริงๆแล้ว Sirin ควรจะได้ไปขายของที่ตลาดนัดมือสองแห่งนี้นะคะ แต่เกิดความผิดพลาดขึ้น โดนเทนะแก ฉันโดนเท <sighs> เขาบอกว่าต้องทอดสองน้ำมันนะคะ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ยร้อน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  ข้าวเหนียวนุ่มมาก เดี๋ยวเราผึ่งข้าวเหนียวนิดนึงให้ไอมันออกหมดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กล่องใส่ถุง ข้าวเหนียวเตรียมไว้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนิ่มๆ เอาไปหมดนี่เลยเนาะ กลัวลูกกินไม่อิ่ม Sirin กำลังจะไปที่ตลาดนัดมือสองนะคะ หมู่บ้านใกล้ๆ มีปัญหาติดขัด มันไม่ใช่เป็นปัญหาหรอก แต่มันมีบางอย่าง วันนี้นะคะ จริงๆแล้ว Sirin ควรจะได้ไปขายของที่ตลาดนัดมือสองแห่งนี้นะคะ แต่ เกิดความผิดพลาดขึ้น ก็เราก็เตรียมของไว้แล้วตั้งแต่วันอังคารนะคะ เตรียมห่อปอเปี๊ยะอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้ Sirin ไม่สามารถไปขายของ ที่นี่ได้ นั่นก็คือ มีร้านเอเชียนะคะ 2 ร้าน เป็นร้านเอเชียขายของทอดเหมือน Sirin เนี่ยแหละ2 ร้านก็มีร้าน Sirin ร้านหนึ่ง อีกร้านหนึ่งเป็นร้านคนเวียดนามนะคะ คนจัดตลาดเขาไม่ต้องการให้มีร้านซ้ำ เพราะว่าตลาดมันไม่ได้ใหญ่นะ เป็นตลาดขายของมือสองในหมู่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ย เขาก็เลยจำเป็นต้องเลือก แล้วเขาก็ไม่ได้เลือก Sirin นะคะ <laughs> เขาเลือกอีกร้านหนึ่ง เขาเลือกร้านเวียดนามนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้สมปรารถนาไปทุกอย่างอะนะ <laughs> เขามาแจ้งให้ Sirin ตอนวัน เช้าวันศุกร์ ก็ยังดีนะโทรมาแจ้ง <laughs> แต่น่าจะโทรมาแจ้งเร็วกว่านี้ ไม่เป็นไร ของที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปขายอาทิตย์ต่อไปเนาะ อาทิตย์ถัดไป มันอยู่ในช่องแช่แข็งไม่บูดไม่เน่าอยู่แล้ว ก็เนี่ยแหละ ก็เลยไม่ได้ไปขายนะคะ แต่พ่อเลี้ยงบอกว่า แต่พ่อเลี้ยงบอกว่า ร้านเวียดนามเจ้านี้เขารู้จักคนจัดตลาด ก็เป็นธรรมดาแหละ ถ้ามีร้านเอเชีย2 ร้าน 3 ร้านเขาก็ต้องเลือกคนที่เขารู้จัก <laughs> <laughs> ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเรา เตรียมเสบียงไว้ละเต็มพิกัด เราจะไปนั่งดูเด็กๆขายของกันนะคะ โอ้เหนื่อยนี่ถอดเสื้อคลุมออกแล้วนะเนี่ยร้อน เด็กๆโทรมาตามแล้วว่าหม่าม้าหิวแล้ว โทรมาตามตั้งแต่10 โมงหิว <laughs> เขาตื่นกันไปแต่เช้านะตื่นไปตั้งแต่6 โมงเช้า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ตลาดกันเนาะ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่าจะแอบแอบมาละกัน ขายได้ไหมเอมม่า ขายอะไรได้บ้าง ขายเครื่องพิมพ์ดีด แล้วขายอะไรได้อีก กับแทรกเตอร์โนเอ หิวหรือยังลูก
Oui. Ça, c'est le milieu de la page, comme tu vois. Bonjour, madame.
Ah ouais, ils sont pratiques.
C'est dessert.
Oui,
Oh, trop bien.
non. 11,50 s'il vous plaît. Il y a des boissons avec ou pas du tout?
Oui.
Trois bières.
Non, non, c'est pas celui-là, mon Dieu. Oui, voilà.
Vous avez soif?
Il y avait la moitié dans mon verre.
Oh là là.
Ah, ça va pas, Rémi.
Pourtant, je fais ça avec.
Merguez à l'américain et une
Et un sandwich merguez. Eh, ça, c'est les garçons, hein.
Ça fait un genre de mauvais contact, je suis en route, mais.
Fais MacGyver, Marco.
Les tambours. Et là, on les fait cuire.
D'accord.
Rémi, mon verre. Rémi, mon verre. Rémi, mon verre.
เขาบอกว่าต้องทอดสองน้ำมันนะคะ ใส่เฟรนช์ฟรายลงในหม้อทอดนี้ก่อน เสร็จแล้วพอมันเริ่มจะสุกอ่ะ ก็เอาไปกรอบที่หม้อนู้นโหหม้อทอดอลังมาก
Ça fait cuire, tu peux la remettre dans le
อันนั้นเขาอุ่นนะคะ อุ่นให้ร้อนคือเสิร์ฟร้อนอะ่ะ เลิศอ่ะ อันเนี้ยใหญ่สะใจดีจัง บาร์บีคิวค่ะ ก็จะเป็นอเมริกันแซนด์วิชบาร์บีคิว เด็กๆหิวแล้วนะคะ ซิลินเอาน้ำพริกเขาเรียกว่าอะไรนะแจ่วบอง แจ่วบองเดี๋ยวรอเอมม่าก่อนวางไว้วางไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะมาวางตรงกลางลูกเอามาวางตรงกลางครับ
Après
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวรอก่อน
hein. Maman, Noé,
รอเอมม่ายังไม่มา
Noé, mais Noé veut d'où?
เอาไปวางไว้ห้ามแกะอย่าเพิ่งแกะ ใจร้อนเหลือเกินลูกฉัน
Johan, Kofi.
อ่ะอย่าเพิ่งแกะอ่ะวางไว้ก่อน ครับวางไว้ครับล้างมือกันยังเนี่ย มีเจลแอลกอฮอล์ไหม
Non, mais on peut se laver avec l'eau.
ลาบ้ามีเจลแอลกอฮอล์ไหม
Mal.
นั่นอะที่ป๊าป๊า
Ah oui, c'est pas du gel, c'est de l'eau.
ไปล้าง มือ ตายละ เอมม่าไปเอาเฟรนช์ฟรายนะคะ ซิลินสั่งไอ้นี่ไว้เฟรนช์ฟรายไว้นะคะเจ้าเอมม่าเขาจะกินเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอด ส่วนเจ้าโนเอเขาก็จองข้าวเหนียวไว้แล้วถุงหนึ่งถุงนั่นน่ะ300 กรัม <laughs> จุกอ้วกๆ มาแล้วใครจะเปิดกล่อง เปิดกล่องซิข้าวเหนียวของใครบ้าง
Noé et Johan.
เด้เด้เอมม่าล้างมือยังลูก
Oui.
ตอนไหน เอานี่เช็ดเอานี่เช็ดลูกอ่ะ
Bah tout à l'heure.
เอาถุงมือไหมแม่มีถุงมือ
Moi oui.
Ah bah oui, moi j'en veux.
Avec du riz collant.
โอ้ยกินกับข้าวเหนียวลูก
Tu te rappelles, on en avait mangé à mon anniversaire.
Bon appétit Si tu veux
<laughs>
หยิบให้น้องหน่อยลูกหยิบให้น้องหน่อย
Voilà.
Maman.
Tu préfères, Johan, tu préfères les cuisses, manger les cuisses ou manger les ailes? C'est quoi les ailes? Les côtés?
Et un mouche,
Les cuisses, c'est ça.
Ça c'est les scènes.
quoi,
Les deux maman coupé en deux.
Les cuisses.
Un mouche.
แม่ตัดเป็น2ชิ้นลูก
Un mouche. Et après, il y a une mouche.
อร่อยไหมล่ะ ข้าวเหนียวอ่ะ กินข้าวเหนียวด้วยลูก
Arrête de faire ça, ça fait bizarre.
กินทีละถุงลูก เดี๋ยวข้าวเหนียวแข็ง ใส่ถุงมือก่อน โอ้ยข้าวเหนียวนุ่มมากเนาะ แจ่วบอง อือหือ
Moi, je veux finir mon poulet.
เด็กน้อยกำลังทยอยเก็บนะคะ ตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้ว Sirin ให้เขาทำเองหมดเลยนะคะ พ่อเลี้ยงก็ปล่อยให้เขาทำเองตั้งแต่ตั้งร้านจนถึงเก็บ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเราจะไปนับตังค์ดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ ลูกเหนื่อยมาก หลับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย รออาบน้ำ หลับและเหนื่อยจัด เอ็นดู ลูกๆนอนกันแล้วนะคะ นี่กล่องสมบัติเขา <laughs> ซิลินแอบนับให้แล้วนะคะ วันนี้เด็กๆขายของได้ทั้งหมด 71.7 ยูโรนะคะ นี่ 71.7 ยูโร เงินพวกนี้นะคะไม่ต้องเสียภาษีนะจ๊ะ ขายของมือสองที่ตลาดนัดไม่ต้องเสียภาษีค่ะ เก็บเข้ากระเป๋าเต็มๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กๆเอาไปใช้ช่วง พักร้อนนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ Sirin จะมาอธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงนะคะ ตลาดมือสองแห่งนี้จัดขึ้นทุกปีนะคะ โดยปกติแล้วจัดขึ้นทุกปี เขาก็จะมีใบปลิวมาเสียบไว้ทุกบ้านอย่างเงี้ย แจ้งให้ทราบล่วงหน้า 2 เดือนว่าจะมีการ เปิดตลาดนัดมือสองนะ ทุกคนสามารถโทรไปจองที่ได้ เมตรละ 2 ยูโรนะคะ เขาให้ ต่อ 1 คน 4 เมตร <coughs> minimum นะคะ 4 เมตรก็คือเอา 4 5 6 7 8 9 10 เมตร แล้วแต่เรา แต่ minimum นี่ก็คือ 4 เมตร เมตรละ 2 ยูโรก็เท่ากับว่า 8 ยูโรนะคะ ทั้งวัน ชาวบ้านธรรมดาก็คือราคานี้ ถ้าเกิดเป็น professional แม่ค้าที่จะไปขายของอย่าง Sirin อย่างเงี้ย Sirin ก็จะจ่ายเมตรละ 5 ยูโร ซึ่งการเก็บเงินเนี่ยเขาก็จะไปเก็บกันหน้างาน พอ Sirin รู้แล้วว่าปีนี้จะมีตลาดนัดเล็กๆ ขายของเล็กๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ Sirin ก็อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อยากไปขายบ้างนะคะ เพราะว่าพ่อเลี้ยงเขาก็ทำตลาดนี้ทุกปีอยู่แล้วนะคะ กับ คลับของเขา Sirin ก็ ไหนๆก็ไปแล้วก็ไปขายใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เด็กๆเขาก็อยากจะไปขายของด้วย เห็นพ่อเห็นแม่ทำงานตัวเองก็ อยากไปขายเพราะมีของที่อยู่ในห้องเก็บของอะค่ะ ที่สามารถขายได้ก็เลย อยากมีส่วนร่วมเก็บตังค์แล้วก็ไปเที่ยว holiday ด้วยกันอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไปขายที่นี่พร้อมกันหมด ทั้ง Sirin ทั้งลูก ทีนี้เราก็เตรียมของกันไปปกตินั่นแหละ แต่ก็มาสะดุดตรงที่เขาไม่เลือกเรานะคะ แต่ Sirin ก็รู้สึกว่าเสียใจตรงที่เขาแจ้งเราช้า แทนที่เขาจะบอกเราตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าเอ้ยมันมี2เจ้ามาตั้งแต่แรกเนาะ เพราะเขารู้อยู่แล้วคนจัดตลาดอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีกี่เจ้า เพราะฉะนั้นถ้าได้เจ้าใดเจ้าหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเขาควรจะแจ้งให้เราทราบ แต่นี่ก็มาแจ้ง3วันสุดท้ายก่อนที่จะไปขายของ หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วทำไมไม่กลับไปขายที่เก่านะคะ คือ Sirin เนี่ยไม่มีใบขับขี่ ไม่มีรถจับไปนะคะ พ่อเลี้ยงเขาก็ต้องใช้รถ ทีนี้ถ้าจะ มาขายที่เนี่ยตลาดเดิมมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ อาทิตย์นี้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ก็เลยสรุปไม่ได้ขายของนะคะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนี่ย โดนเท <laughs> โดนเทน้ำเทท่าเลย เนี่ยแหละ มันก็เลย ก็ต้องยอมรับไปนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ได้มีรายได้อะไร ก็มีรายได้ของลูก <laughs> สามีก็หาเงินเข้าคลับของเขาไป สนุกดีวันนี้อากาศดีเด็กๆแฮปปี้ แล้วเรารู้สึกว่าเด็กเขามี เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการที่โตขึ้นเขามีความรู้จักรับผิดชอบ พ่อเลี้ยงอะไปตั้งเต็นท์ให้เฉยๆนะตั้งเต็นท์กางโต๊ะให้ที่เหลือเขาทำเองหมดตอนเก็บเขาก็เก็บของเขาเองจัดเรียงใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะลาโคม็อกอะค่ะไอตัวที่เกี่ยวท้ายรถอะเขาก็เรียงจัดใส่ของเขาเองแล้วก็พ่อเลี้ยงก็มาเก็บร่มเก็บโต๊ะยกโต๊ะให้เขา แล้วสุดท้าย พวกของที่ขายไม่หมดนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้าของเจ้าโนเอของเจ้าเอมม่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกล่องกับบนโต๊ะที่กองไว้อะเราก็เอาไปบริจาคต่อนะคะ กับคาซิสอีก2ตัวที่ไม่ได้ขาย เราก็เอาไปบริจาคต่อมีหลายอย่างเลยที่เอาไปบริจาค เก็บไว้แต่หนังสือกับโคมไฟเด็กๆเสียดายหนังสือ เก็บไว้แต่หนังสือกับโคมไฟ Sirin นะคะเอาไว้ขายในโอกาสหน้าเนาะ วันนี้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีเด็กๆให้ความร่วมมือดีมากมีความอดทนมากตั้งแต่เช้ายันเย็น เราเห็นว่าสร้างความรับผิดชอบให้เด็กแบบนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคนะ แล้วทุกคนก็แฮปปี้เด็กไม่มากวน ไม่กวนพ่อเลี้ยงเลยเวลาทำงานนอกจากว่าลูกค้าจะมาต่อราคาของอย่างเงี้ยเขาไม่แน่ใจเขาก็จะวิ่งมาถามเพราะว่าร้านมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเราขอให้คนจัดตลาดอะเอาที่ของลูกอะไว้ใกล้ๆเราเนาะเราก็จะได้ดูได้อยู่ห่างๆคลิปนี้นะคะไม่มีขายของต้องขอโทษด้วยขอยกไปเป็นคลิปหน้าเนาะและหวังว่าคลิปนี้ทุกคนคงจะสนุกไปกับเรานะคะสนุกไปกับเด็กๆด้วยขอบคุณมากที่รับชมและอย่าลืมติดตามชมกันต่อคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะไปขายของจริงๆแล้ว <laughs> ที่เดิมรับรองไม่โดนเท <laughs> แล้วพบกันอาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหบัวอาเบียนโต โดนเทนะแกฉันโดนเท ไม่สมปรารถนาเลย